หลายคนอยากได้คำตอบว่า 2523 จนมาถึง 2529 อะไรที่เกิดขึ้น แล้วตกลงเนี่ยมันคือเงื่อนงำอะไรที่คนคนหนึ่งหายไป และคนคนหนึ่งต้องมาเหมือนกับผมใช้คำว่าเหมือนมาสวมตัวเป็นอีกคนคนหนึ่งแทน
นี่แหละครับคือปริศนาที่คนสงสัยว่าช่วงเวลาดังกล่าวถ้าโดยหลักมันน่าจะเป็นช่วงของวัยรุ่นเพราะคนจบปวช 3 ชีวิตอยู่ที่ไหนตอนนี้คือไม่ปรากฏข้อมูลเลยแต่ถ้ายึดตามข้อมูลที่เคยปรากฏก่อนหน้านี้ก็จะบอกว่าเรียนเทพศิรินทร์บ้างก็คือช่วงนี้ช่วงแกลบที่หายไปเนี่ยนะครับเรียนเทพศิรินทร์บ้างเรียนปริญญาตรีที่ม.เกษตรบ้างเรียนปริญญาโทบ้างหรือแม้กระทั่งรับราชการที่กระทรวงเกษตรก่อนที่จะมา
ซึ่งคนตายก็กระทรวงเกษตรฮะ
มันมีอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกับคู่นี้อยู่ แต่ว่าประเด็นถัดมาที่นอกจากเขาหายไป ในช่วงแกลบดังกล่าวนี้
เขาไปทำอะไรบ้าง
เราหาคำตอบไม่ได้เลย เราพยายามจะหาคำตอบว่าเขาหายไปไหนหรือทำอะไรอยู่ในช่วงนี้นะครับ
เกิดมาไม่ทำบัตรเลยไม่เคยทำบัตรเลยเกิดมาเรียนหนังสือได้หลายที่นะแต่ไม่เคยทำบัตรเลย
ครับการไม่เคยทำบัตรเลยก็เป็นหนึ่งในข้อสังเกตเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อเท็จจริงว่า เราได้รับบัตรประชาชนเลข13หลักเมื่อพ.ศ. 2527 นี่คือคนไทยโดยหลักเฉลี่ยอยู่ที่ 2527 เพียงแต่ว่าท่านก็ได้เลข13หลักตั้งแต่คราวนั้นแหละตั้งแต่
จะมีเลข13หลัก
2527 และท่านมาบวช 2529 นะครับหมายความว่าท่านมีเลข13หลักของท่านแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะบวช2ปีถ้าท่านจะใช้เลขของตัวท่านเองตั้งแต่นั้นท่านก็ใช้ได้แต่ถ้าเราคิดว่าเอาละมัน error บ้านไกลปืนเที่ยงตั้งแต่ 30-40 ปีที่แล้วผมขี้เกียจเข้าไปอำเภอไม่มีรถลาไปอำเภอที่จะไปเอาเลข13หลักของตัวเองคำถามคือทำไมเลือกเลข13หลักหรือเลือกชื่อของอลงกต
นิดถามแบบนักข่าวแต่ในใจจริงๆอ่ะมีคิดอยู่ในใจไหมว่า มันคือการพลางหรือเขาทำอะไร
ผมเชื่อว่าเขาต้องพราง ผมเชื่อว่าท่านต้องพราง แต่ว่า มันมีสองอย่างว่า มันเหมือนหุบเหวสองหุบเหวเหวที่หนึ่งอะไรที่ทำให้คุณต้องพรางข้อหนึ่ง แล้วตัดสินใจว่าจะพรางไหมอ้าวพรางเหวที่สองถ้าพรางจะพรางเป็นใคร อันนี้จะเหวที่หนักหน่อยว่าคนมากมายคือโลกนี้มันมีพรหมลิขิตแค่ไหน ทำไมต้องเป็นคนคนนี้
เลือกคนนี้
ก็เป็นช่วงเวลาหรือว่าแกปที่หายไปของหลวงพ่ออลงกตที่ทีมข่าวบรรณาธิการผู้ช่วยบก.แล้วก็นักข่าว3มิติมาเล่าให้เราฟังในรายการตอบโจทย์เมื่อคืนนี้ค่ะและต่อมาในรายการข่าว3มิติคุณกิติสิงหาปัตย์ผู้ดำเนินรายการก็ได้มาเปิดเผยถึงข้อมูลที่พบในเวลาต่อมาถึงสาเหตุสำคัญที่ทำให้นายเกรียงไกรไม่ได้ใช้ชื่อจริงโดยอธิบายว่าปกติการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมักเกิดจาก2เหตุผลนะคะ1ก็คือเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางกฎหมายหรือ2ก็คือทำตามคำแนะนำของพระแต่ว่าในกรณีนี้ไม่น่าจะใช่เหตุผลหลังค่ะเนื่องจากว่าชื่อเดิมก็มีความหมายมงคลแล้วก็ไพเราะจึงอาจมีสาเหตุเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอะไรบางอย่างหรือไม่ แต่หลักฐานจากการตรวจสอบของทีมข่าว3มิติระบุชัดเจนว่านายเกรียงไกรเพชรแก้วไม่เคยเข้ารับการเกณฑ์ทหารค่ะทั้งที่ชายไทยเมื่ออายุครบ 17 ปีนั้นต้องขึ้นทะเบียนกองเกินและเมื่ออายุ 21 ปีก็ต้องเข้ารับการตรวจเลือกแต่กลับไม่ปรากฏชื่อในบัญชีสด16ซึ่งเป็นบัญชีเรียกพลเกณฑ์ขณะที่ยังมีหนังสือเรียกจากทางราชการมาหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยไปรายงานตัวค่ะ ทั้งนี้กฎหมายกำหนดให้ชายไทยนะคะมีภาระทางทหารจนถึงอายุ 30 ปีหากไม่เข้ามารับการตรวจเลือกในช่วงเวลาดังกล่าวก็จะถือว่าหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ซึ่งในอดีตเนี่ยการติดตามทำได้ยากค่ะเพราะว่าในระบบเนี่ยยังไม่เป็นออนไลน์เลยหากไม่มารับจดหมายหรือไม่มีผู้ติดตามมาก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ต่างจากปัจจุบันนะคะที่สามารถที่จะถูกดำเนินคดีแล้วก็จับกลุ่มได้ทันทีค่ะ ซึ่งบุคคลที่ไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารจะไม่มีเอกสารรับรองเช่นใบสด8หรือว่าใบสด43ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญในการสมัครงานทั้งภาครัฐและเอกชนซึ่งนี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทีมข่าว3มิติระบุว่าทำให้ไม่พบชื่อของนายเกรียงไกรเพชรแก้วค่ะในระบบของกองทัพก่อนที่จะมาบวชแล้วก็ใช้ชื่อบุคคลอื่นแทนหรือพูดง่ายๆนะคะชื่อจริงของพระอลงกตนั้นไม่เคยเข้ารับการเกณฑ์ทหารเลยและมีหลักฐานยืนยันชัดเจนตั้งแต่วัยหนุ่มจนหมดอายุภาระทางทหารค่ะ แต่ก็ยังคงสงสัยกันอยู่นะคะและว่าทำไมถึงใช้เลขบัตร 13 หลักของนายอลงกตผู้เสียชีวิตได้เป็นข้าราชการชลประทานในการเปิดบัญชีมูลนิธิกองทุนซึ่งจากการตรวจสอบของธนาคารกรุงเทพก็ได้รับการชี้แจงว่าพระอลงกตได้นำใบสุทธิมาใช้เป็นหลักฐานประกอบการเปิดบัญชีซึ่งในใบสุทธิก็มีเลข 13 หลักของนายอลงกตพลมุขอดีตข้าราชการที่เสียชีวิตแต่ตอนนั้นธนาคารไม่ทราบเรื่องดังกล่าวค่ะจึงได้เปิดบัญชีให้ตั้งแต่ปี 2540 กระทั่งมีการรณรงค์ให้มีการใช้พร้อมเพย์ในปี 2561 หลวงพ่อจึงได้เชื่อมบัญชีดังกล่าวเข้ากับพร้อมเพย์แต่เมื่อปรากฏข่าวกรณีนี้เกิดขึ้นธนาคารจึงได้ตรวจสอบย้อนหลังก็พบว่าเลข 13 หลักดังกล่าวเป็นของผู้อื่นจึงได้อายัดบัญชีแล้วก็ยุติการใช้พร้อมเพย์ไปเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ทำให้การเชื่อมพร้อมเพย์บัญชีดังกล่าวนั้นถูกระงับแต่ยังคงโอนเงินเข้าบัญชีได้ตามเดิมนะคะแต่ว่าถอนเงินไม่ได้จากกระบวนการอายัดค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นายวีระจำลองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีก็กล่าวถึงการบริจาคของประชาชนที่มีการโอนเงินจากบัญชีพร้อมเพย์ของนายอลงกตพลมุขที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ว่ากลับเข้าบัญชีมูลนิธิว่าต้องไปดูว่าผู้ที่ไปขอเปิดระบบโอนนี้นั้นมีเจตนาอย่างไรใครเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์และลักษณะการเปิดโอนเงินพร้อมเพย์ก็เพิ่งมีมาไม่นานซึ่งผู้เกี่ยวข้องสามารถตรวจสอบได้หากเกี่ยวข้องในเรื่องของสงฆ์นั้นก็จะเข้าไปตรวจสอบได้เช่นกัน จะเห็นได้ว่ามีประเด็นข้อสงสัยมากมายของหลวงพ่ออลงกตและวัดพระบาทน้ำพุค่ะเรื่องนี้นายสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาก็กล่าวว่า กรณีของพระอลงกตที่พบว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ตรงกับ สัทธิวิหาริกหรือว่าใบทะเบียนพระแล้วก็ยังพบว่าวันเดือนปีเกิดไม่ตรงกับใบสุทธิและก็ยังมีการเปลี่ยนชื่อกลับไปใช้เกรียงไกรรวมถึงกรณีที่มีการใช้เลขบัตรประชาชนในการลงทะเบียนพร้อมเพย์ที่ประชาชนโอนเงินแต่กลับกลายเป็นชื่อบัญชีของมูลนิธินั้น จากนี้ก็คงจะต้องมีการสังคายนาปฏิรูปวงการพระพุทธศาสนาโดยจะมีการปรึกษากับมหาเถรสมาคมว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะสังคายนาพระภิกษุทั้งประเทศยอมให้มีการทำประวัติตรวจเลือดตรวจปัสสาวะรวมถึงการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สิน แต่ว่าก่อนที่จะสังคายนาพระนั้นก็ต้องมีการสังคายนาพศหรือว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาเสียก่อนค่ะ โดยผู้อำนวยการพศคนใหม่และผู้อำนวยการพศคนปัจจุบันก็จะมาพบแล้วก็รับมอบนโยบายนะคะโดยท่านสุชาติก็บอกว่าก็จะให้นโยบายไปว่าพศแต่ละจังหวัดเนี่ยต้องรับรู้ว่าเหตุการณ์เนี่ยอะไรเกิดขึ้นในวัดที่จังหวัดตัวเองนั้นรับผิดชอบอยู่อย่างเช่นที่จังหวัดลพบุรีที่มีเหตุการณ์ขึ้นมานานหลายปีเนี่ยทำไมพศจังหวัดลพบุรีเนี่ยถึงไม่รู้เรื่องไม่มีข้อมูลจนถึงปัจจุบันแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยดังนั้นถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องมีการสังคายนาเรื่องนี้กับพศค่ะ